สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายเอียดมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพาทำเปียกข้าวโพดพี่น้องนะคะ สาคูเปียกข้าวโพดนะคะ เปียกข้าวโพดสาคูเนาะนะคะ หรือว่าเปียกข้าวโพดนะคะ พี่น้องนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบหรือว่า สิ่งที่เราจะเอามาทำนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือ เม็ดสาคูนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ที่ยังไม่ได้แช่นะคะ อันนี้ส่วนที่ยังไม่ได้แช่นะคะ นี่ไม่ได้แช่นะคะ เม็ดสาคูน้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเม็ดสาคูนะคะ พี่น้อง เม็ดสาคูต้องเอามาแช่น้ำก่อนนะคะ เราเอามาแช่น้ำให้เขาอิ่มตัวนะคะ พี่น้องนะคะ อิ่มตัวเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปล้างนะคะ ล้างเอาแป้งที่มันที่มันมีแป้งนะคะขาวๆนี่ก็คือแป้งของเขานะคะ ล้างเอาแป้งออกนะคะ แล้วก็จะเอาไปต้มเนาะ ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็จะเอาไปเอาลงไปต้มให้มันสุกนะคะ นะคะ สุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ ล้างเอาน้ำเมือกน้ำแป้งเขาออกนะคะ เอาเอาความเมือกของเขาออกนะคะ นี่นะคะ นี่คือส่วนที่ยายแช่แล้วนะคะ ต่อมาก็คือหลักๆก็คือข้าวโพดนะคะ พี่น้องนะคะ ข้าวโพดที่ยายก็สิ หั่นนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาปรุงนะคะ เอามาปรุงโดยใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็เอาใบเตยลงไปต้มด้วยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะยายเอียดจะพาทำเปียกข้าวโพดเด้อพี่น้อง เปียกข้าวโพดมานี่พี่น้องนะคะ เปียกข้าวโพดสาคูหรือว่าสาคูเปียกข้าวโพดนะคะ นี่ก็คือใบเตยนะคะ สวยงาม อันนี้ยายเอียดทำเองนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ เอ่ออยู่ในสวนยายเยอะมากเลยนะคะ นะนะคะยายเอียดก็จะทำสวยๆแบบนี้แหละนะคะ บางครั้งบางวันเราก็จะเอาไปทำ เอ่อขึ้นหิ้งพระด้วยเนาะสวยงามมากเลยนะคะ สมบูรณ์แข็งแรง ก็เอิ้นเตยหอมนะพี่น้องเนาะนะคะ มาค่ะมาชมไปกับยายนะคะ ค่ะค่ะนี่นะคะ สาคูที่ยายแช่ไว้นะคะ ยายก็จะมาล้างนะคะล้างสักสองสามน้ำสี่น้ำด้วยพี่น้อง ล้างล้างเพื่อเอาแป้งเขาออกนะคะ แป้ง ที่เป็นขาวๆจากสาคูนี่นะคะ เราจะมาล้างนะคะ เปิดน้ำล้างเลยนะคะ เราล้างใส่ตะแกรงนะคะ ล้างผ่านตะแกรงเลยนะคะ สบายๆเลยนะคะ ล้างผ่านน้ำนะคะ ให้เขาแป้งสาคูที่เป็นแป้งขาวๆนะคะ ให้เขา เวลาเราทำออกมามันจะไม่เหนียวมากนะคะ พี่น้องนะคะ นะคะ มันจะไม่เหนียวมากนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยไว้ให้เขาเสลดน้ำนะคะ นี่นะคะ ปล่อยให้เขาเสลดน้ำนะคะ ต่อไปเราก็จะมาต้มเนาะพี่น้องเนาะ ต้มในน้ำเดือดๆนะคะ ต้มในน้ำเดือดๆนะคะ เพื่อจะได้เอาเมือกหรือว่าเอาแป้งที่อยู่ ในตัวสาคูออกนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างอีกนะคะ พี่น้อง เอาสาคูมาล้างอีกนะคะ ล้างแบบที่เขาสุกแล้วนะคะ มาผ่านการล้างอีกนะคะ เดี๋ยวมาชมกันกับยายนะคะ อ่านี่นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ยายเอียดก็จะเอาลงไปต้มนะคะ ต้มให้เขาสุกนะคะ ต้มให้เขาสุกนะคะ พี่น้อง แล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ คนไปจนเขาสุกนะคะ ต้มในน้ำเดือดๆนะคะ พี่น้องนะคะ นะคะ จนเขาสุกใสนะคะ เวลาเขาสุกเขาจะเป็นตัวใสๆนะคะ เห็นไหมคะ จากขาวเป็นใสแล้วนะคะ นี่ก็คือสุกแล้วนะคะ นี่ก็คือใกล้จะสุกแล้วนะคะ คนไปให้เขาสุกเสมอนะคะ พี่น้อง คนไปคนไปในน้ำเดือดๆให้เขาสุกเสมอนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำนะคะพี่น้องเนาะ เขาก็เอาจะเอาไปพานน้ำหรือว่าล้างน้ำก่อนนะคะจักสามสี่น้ำนะพี่น้องเนาะ เพื่อจะได้เอาเมือก หรือว่าแป้งเหนียวๆเขาออกนะคะ เดี๋ยวมาทำ เอ่อเปียกข้าวโพดกับยายนะคะ สาคูเปียกข้าวโพดกับยายเอียดค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ สาคูเราสุกแล้วนะคะยายเอียดก็จะมากรองเนาะพี่น้องเนาะ เทลงใส่ตะแกรงนะคะ ตะแกรงใสๆนะคะ แล้วก็จะ ล้างนะพี่น้องเนาะ ก็จะเปิดน้ำล้างนะคะ ล้างเอาเมือกเขาออกนะคะ พี่น้องนะคะ ล้างเอาเมือกเขาออกนะคะ เอาเมือกแป้งที่อยู่ในสาคูออกนะคะ พี่น้องนะคะ แบบนี้นะคะ ล้างเปิดเปิดน้ำเบาๆนะคะ เปิดน้ำเบาๆนะคะ ล้างไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง ล้างไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเมือกเขาจะออกหมดนะคะ พี่น้องนะคะ เราก็จะได้ตัวใสๆแบบนี้นะคะ ตัวใสๆสวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ สวยใสแล้วนะคะ นี่คือสุกแล้วนะคะ น้ำเมือกเขาก็ออกแล้วนะคะ น้ำแป้งนะคะ น้ำแป้งเขาออกแล้วนะคะ นี่พี่น้องเราก็จะเอาไปทำเป็น เปียกสาคูนะคะ เดี๋ยวไปชมอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กะทินะคะ กะทิเราตั้งพออุ่นๆแล้วนะคะ เรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ เอียดก็จะมาใส่น้ำตาลที่เราตวงไว้แล้วนะคะ อ่า น้ำตาลเข้าไปครึ่ง ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายครึ่ง ครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็มาใส่เกลือนะคะ พี่น้องนะคะ ของหวานไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ นี่ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปสักหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า นะคะ น้ำตาลปึกแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ใบเตยแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เขาละลายนะคะ พี่น้อง เขาละลายดีแล้ว ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่สาคูนะคะ สาสาคูที่เราต้มสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมาตามด้วยข้าวโพดแซ่บๆหอมๆนี่แหละนะคะ นี่พี่น้องนะคะ แล้วก็ชิมไปด้วยนะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการไหมนะคะ แล้วก็ชิมไปด้วยเนาะนะคะ หวานไหมนัวไหมนะคะ ถ้าไม่หวานก็เติมน้ำตาลนะคะ ถ้าไม่เอ่อนัวก็ นัวก็จากเกลือนะคะ เกลือจะทำให้ หวานนะคะ เกลือจะเป็นตัดตัดตัวตัดน้ำตาลให้เขาหวานนะคะ เราจะมาชิมนะคะว่ารสชาติเขาได้ที่เราต้องการไหมนะคะ อืม อันนี้เราทำกินเองนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าเราจะทำขายก็ให้ใช้ช้อนนะคะ ช้อนกลางที่ชิมนะคะ ตัวนี้ยายเอียดทำ รับประทานเองนะคะ แล้วก็ จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆของเราดูเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ข้าวโพดนะคะ ใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ ข้าวโพดสาลีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เป็นของหวานแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นของหวานที่แสนอร่อยหอมหวานแล้วนะคะ อร่อยแล้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการชิมและกินนะคะ พี่น้องนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาชิมกับยายนะคะ ตอนที่ทำเสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะยายเอียดมาแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ มาแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ของหวานเราเสร็จแล้วนะคะ ของหวานเปียกข้าวโพดนะคะ สาคู เปียกข้าวโพดสาคูเสร็จแล้วนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ มากินมาชิมไปกับยายนะคะ มาดูมาดู มาดูมาชมกันค่ะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ มาดูค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เปียกข้าวโพดพี่น้อง เปียกข้าวโพดสาคูข้าวโพดนะคะ เปียกสาคูข้าวโพดนะคะ หอมหวานอร่อยมากเลยนะคะ มาชิมกับยายเอียดนะคะ พี่น้องนะคะ อืม อืม ข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานพี่น้อง เตยหอมนะคะ ยายเอียดพับเองนะคะ ใบเตยหอมนะคะ นะคะ ใส่เตยหอมด้วยถึงหอมนะพี่น้องเนาะ มาค่ะมามาชิมกับยายนะคะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ แซ่บๆพี่น้องแซ่บหอมหวานนะคะ ง่ายๆทำกินกันนะคะ ง่ายๆนะคะ กินแบบร้อนก็ได้ กินแบบเย็นก็ได้นะคะ พี่น้องนะคะ เอ่อจะเอ๊นะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม และอย่าลืม กดกระดิ่งติงติงติงตะกะติงติงอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเข้ามามากินกับยายเอียดนะคะ แซ่บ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 จ้า อร่อยมากเลยนะคะ